สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีกับสาวอุดรนะคะมื้อนี้ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ ขอโทษนะคะ ค่ะตั้งกล้อง มาค่ะมื้อนี้ อาจสิมาสายหน่อยนะคะ เพราะว่าอั่น ข้ายากไปตรวจโควิดค่ะมื้อนี้ คิดว่าตอนแรกว่าสิบ่อั่นว่าว่าสิบ่ไปตรวจค่ะ คิดว่ามื้อนี้กักตัวเป็นมื้อที่ เดี๋ยวนะ สามมื้อนี้วันที่เจ็ดสี่มื้อค่ะมื้อนี้มื้อที่สี่แล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจให้แฟนไปตรวจโควิดค่ะ เพราะว่าเพิ่นนั่นโอ๊ยขอโทษนะคะอิหยังเข้าตา ให้แฟนไปตรวจโควิดด่วนค่ะ เพราะว่าอั่น เพิ่นมีติดต่อสิออกไปข้างนอกค่ะ เพิ่นก็เลยตัดสินใจไปตรวจโควิดมื้อนี้ก็เลยอั่น สามีไปตรวจโควิดไอ้ เร่งด่วนค่ะสิบห้านาที ผลออกมาก็คือไป เอ่อเป็น negative นะคะบ่มีโควิด เพิ่นก็เลยได้ออกไปข้างนอกค่ะ ก็ดีจะก็โล่งใจเป็นแนบนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเพิ่นตรวจเสร็จแล้วเพิ่นบ่เป็นเพิ่นก็สามารถออกไปข้างนอกได้ค่ะ เนาะแต่ว่าสาวอุดรก็ยังกักตัวคือเก่าล่ะค่ะ สามีบ่เป็นสาวอุดรก็มีแอปตรวจของเจ้าของมาค่ะมื้อนี้ หม้อม้อยหอยสัง กินยำค่ะอยากกินเผ็ดเผ็ดมื้อนี้เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนะคะ โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายสอค่ะมื้อนี้ ยำนะคะ แบบสาวอุดรใส่พริกเยอะเลยล่ะค่ะมื้อนี้เผ็ดแดงเลยค่ะมา น้ำลายสอค่ะ พริกแดงหวานค่ะ มาจ้าไผคิดหยังบ่ออก แก้โควิด ยำเผ็ดเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ ขอกินจักสามคำก่อนนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรมีเรื่องบอกให้ฟังค่ะ เผ็ด <laughs> เผ็ดอีหลีค่ะ เผ็ดแบบถึงใจ ใส่พริกไปประมาณสิบกว่าหน่วยค่ะ ยำเครื่องแน่นๆค่ะ แซ่บค่ะ เออสาวอุดรสิมาบอกฟังนิดนึงนะคะ หยุดกินก่อน <laughs> เกี่ยวกับเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านสาวอุดร สาวอุดรอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ มีห้องทั้งหมดมีหกห้องค่ะ ตึกนี่ แต่ว่า สาวอุดรอยากเอามาเว้าให้ฟังค่ะมื้อนี้เพิ่นมาหา เพิ่นเอาของมาวางไว้หน้าห้องให้นะคะ เพื่อนบ้าน ตรงข้ามห้องสาวอุดรก็เป็นโอม่าค่ะ เพิ่นอยู่คนเดียว ก่อนพวกสาวอุดรสิออกไปสิไปเที่ยวนะคะ ก็บอกเพื่อนบ้านไว้ค่ะ ว่าสิไปแล้วก็กลับมาก็กักตัว ไปมื้อใดกลับมามื้อใดหยังสิค่ะ เขาเจ้าใจดีค่ะ เอาไข่มาวางไว้ให้หน้าบ้านค่ะ เอ้หน้าห้องนะคะแล้วก็ กดกิ่ง แล้วเขาเจ้าก็กลับเข้าห้องเขาเจ้าก็ วางไว้ให้ค่ะ มี <laughs> มีไข่กับเอผักค่ะ เอ ทุกปีที่นี่นะคะ อพาร์ตเมนต์พวกสาวอุดรค่ะสิสิมีห้องอยู่ข้างล่างค่ะ เพื่อนบ้าน เพิ่นเป็นโอมากับโอภาเพิ่นสิทำความสะอาดค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดสวนนะคะ garden ที่นี่รอบนะคะ ดูแลทั้งปี พวกสาวอุดรก็สิมีของขวัญค่ะ ทุกห้องก็ร่วมกันเฮ็ดของขวัญให้เพิ่นก็สิใส่เงินไปปีปีที่แล้ว คิดว่าน่าคนละสามสิบออยปีนี้ก็คนละสามสิบค่ะ ก็เฮ็ดการ์ดแล้วก็ส่งให้ให้ อุ้ยขอโทษนะคะ โอมาโอภาข้างล่างค่ะ มีหยังไปรษณีย์หยังมาจั่งซี้ช่วยกันค่ะ เพิ่นก็รับไว้ให้ เราบ่อยู่เขาเจ้ากดกริ่งจั่งซี้เพิ่นก็รับไว้ให้ก่อนค่ะ รับไว้ให้แล้วเพิ่นก็เอาขึ้นมาไว้ให้หน้าห้อง บางเที่ยเราเห็นป้ายไผรับให้เราก็ไปกดกริ่งเอาของค่ะก็สิมีติดเขียนชื่อไว้อยู่ไผรับไว้ให้เรา สาวอุดรมาเว้านะคะ เพื่อนบ้านสาวอุดร มีเอ ตอนแรกสาวอุดรก็งงค่ะ ว่าเขาเจ้าอั่น การงานดีฐานะดี เป็นหยังเขาเจ้าคือมาอยู่ Wohnung คือจั่งพวกสาวอุดรค่ะ พวกสาวอุดรถือว่าบ่ก็บ่ได้มีเงินก็ก็บ่ได้ว่ารวยบ่ได้ว่าจนเกินไปก็ถือว่าอยู่ในสายกลางๆค่ะ สาวอุดรสิบอกนะคะ ห้องตรงข้ามสาวอุดรโอมา เอม โอมานี่ แต่ก่อนเพิ่นเป็นใน เพิ่นเป็นทนายความนะคะ <laughs> สาวอุดรก็งงค่ะ เพิ่นเลือกที่จะมาอยู่แล้วห้องก็บ่ได้แบบ ไอ้คิดเบิ่งว่าอพาร์ตเมนต์นี่ก็บ่ได้ราคาแพงมากเท่าใดนะคะ อยู่ในก็บ่ถือว่าถูกมากปานใดก็อยู่มันคิดว่าก็บ่แพงมากเกินไปนะคะ อยู่เพิ่นอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ ถือว่าถือว่าคนมีเงินเลยนะคะ แฟนเพิ่นตายตั้งแต่โดนแล้วค่ะ สาวอุดรก็บ่รู้สาวอุดรมาเห็นเพิ่นอยู่คนเดียวแฟนก็บอกว่าเพิ่นอยู่คนเดียวมาตลอด นะคะ มันที่ห้องข้างล่างตรงข้ามสาวอุดรลงไปอีกค่ะชั้นหนึ่งค่ะ ผัวเป็นครูใหญ่นะคะ แล้วก็เมียเป็นพยาบาลค่ะ เพิ่นก็เลือกที่จะอยู่นี่ค่ะ เขาเจ้าคือบ่ไปมีบ้านไปหยังซั้นเดะสาวอุดรก็งงอยู่ค่ะค่ะ ทั้งที่เขาเจ้าก็มีเทิงฐานะดีเฮ็ดงานดีแล้วก็มีเงิน แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเจ้าที่จะอยู่แบบนี้ แล้วก็อุ๊ยใช่ ขอโทษค่ะ ซุ่มซ่ามนิดนึง แล้วก็อันห้อง ห้องอัน ห้องที่อันถัดลงไปอีกนะคะ ข้างล่างอีกค่ะ เป็นชั้นชั้นสองลงไปข้างล่างเอมันมีสามชั้นค่ะ พวกเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดงานดีนะคะ เมียเพิ่นเป็นในเจ้าของบริษัทค่ะ แล้วก็ผัวกับมีโรงงานของเจ้าของค่ะเขาเจ้าก็มาอยู่นี่นะคะ แล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งเอ เป็นเพิ่นเป็นตำรวจเก่าค่ะ เป็นเกษียณโอภาชั้นแรกเลยค่ะ เพิ่นเป็นตำรวจ แล้วเพิ่นก็เกษียณ เมียเพิ่นก็เกษียณ เมียเพิ่นเป็นอัน เอ วิศวะ เป็นวิศวะค่ะ นักออกแบบ เขียนแบบค่ะ อยู่ข้างล่างชั้นล่าง สาวอุดรก็เพิ่งรู้ค่ะว่าเพื่อนบ้านมีแต่คนเขาเจ้ามีแต่เฮ็ดงานดีๆฐานะดีๆ แต่เขาเจ้าก็ยังเลือกที่จะมาอยู่นี่ มาอยู่แบบ อพาร์ตเมนต์ธรรมดาค่ะบ่ได้ว่าหรูหราบ่ได้ว่าอันนี้ คนที่นี่นี่นะคะ ก็เลยคิดต่างกับคนไทยเนาะ คนไทยเราถ้าอั่นเขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็สิซื้อบ้านเนาะซื้อบ้านบ่มีค่าเช่าอยู่นี่ก็ต้องเสียค่าเช่าทุกเดือนนะคะเนาะนี่แหละค่ะ สาวอุดรเอามาเว้าให้ฟังเพื่อนบ้าน มีแต่เขาเจ้าเฮ็ดงานดีๆฐานะดีๆนะคะ แต่เขาเจ้าก็เลือกที่จะมาอยู่อพาร์ตเมนต์แบบนี้ค่ะ เนาะก็งงเด้ค่ะ <laughs> นี่แหละสาวอุดรเอามาบอกให้ฟังค่ะว่าคนต่างประเทศเขาเจ้าบ่ได้ถือฐานะว่าฉันเฮ็ดงานดี ฉันรวย ฉันสิไปอยู่มีแต่บ้านคือคนไทยค่ะเนาะคันมีเงินเราก็ซื้อบ้าน แล้วก็มีครอบครัวใหญ่อยู่หยังซี้ค่ะ แต่ว่าอยู่นี่บ่ค่ะ ก็เห็นเขาเจ้าเลือกที่จะอยู่แบบนี้นะคะ ถึงเขาเจ้าสิเฮ็ดงานมาดี หรือว่ามีเงินค่ะ เขาเจ้าก็อยู่แบบนี้แหมค่ะ นี่ล่ะค่ะ มันเลยต่างกันสาวนั้นก็ว่า เอ้ยคนปกติมีเงินคือบ่ซื้อบ้านอยู่แบบสำบายสำบายเนาะแบบเฒ่าแล้วแบบหยังซี้แต่เขาเจ้าบ่ได้เลือกแบบนั้นเขาเจ้าเลือกที่จะอยู่ Wohnung ค่ะ นี่แหละค่ะสาวอุดรเอาออกมาเว้าให้ฟังนะคะ ว่าเพื่อนบ้านสาวอุดรมีแต่เขาเจ้าเฮ็ดงานดีๆค่ะ <laughs> บ่มีบ่ได้ว่าเฮ็ดแบบบ่ได้ว่าอิหยังนะคะ แต่ว่าเขาเจ้าเลือกที่จะมาอยู่ Wohnung ค่ะ อยู่อพาร์ตเมนต์แหมค่ะ ทั้งที่เขาเจ้าก็ถือว่า work เลยล่ะค่ะเฮ็ดงานทำเนาะเฮ็ดงานดีเบิดเบิดทุกอันนี้เลยล่ะค่ะเนาะไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ เดี๋ยวสาวนั่นจะกินต่อค่ะยำเผ็ดๆ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ